เฮ้ย ได้เงินจริงๆด้วยว่ะ
เฮ้ย หายว่าไปกับตาเลยอะ
โอ้โห เฮ้ย <laughs> รวยแล้วเว้ย โอ้โห
เอาแม่มาแลกเงินเนี่ยนะ ไอ้อามแกต้องบ้าไปแล้วแน่ๆ
<laughs> เป็นเศรษฐีแล้วเว้ย เจ๊ครับ ผมเอาเงินมาใช้หนี้ครับ
โอ้โห นี่แกไปถูกหวยที่ไหนมาเนี่ย มีเลขเด็ดอะไรอะบอกกันบ้างสิ
<laughs> ก็แค่ฟลุกนะครับเจ๊ แต่ว่า ผมขอแบ่งไว้ครึ่งหนึ่งนะครับ เพื่อไปต่อทุน
ได้สิ จะได้จะเสียเนี่ย ก็ขึ้นอยู่กับดวงแกแล้วนะ
ครับเจ๊ โอ้โหตั้งแต่เล่นมาเนี่ยครั้งนี้นี่คอยโคตรเยอะ รับรองว่าวันนี้ ดวงดีแน่นอน โอ้ย คิดว่าวันนี้ดวงจะดีได้เงินมาเพิ่มซะอีก เหลือเงินแค่บาทเดียวเนี่ย ทำไงดีวะ โอ้ย หิวจังเลยเว้ยแม่อยู่ไหนวะ แม่ แม่ อยู่ไหนวะแม่ หายไปไหนวะเนี่ยโอ้ยหิว
ไอ้อาม เสียงดังแหกปากไวๆของแก
เออแกมาก็ดีเลยเอมี่ แกเห็นแม่ฉันบ้างไหมหายไปไหนก็ไม่รู้เนี่ยหิวเส้นจะขาดอยู่แล้วโอ้ย
เอ้า ก็เหรียญบาทนั่นไงแม่แกอะ
แกหมายความว่ายังไง
นี่แกลืมไปแล้วเหรอแกเป่าแตรใส่แม่แกให้แม่แกกลายเป็นเงินไง แล้วแกก็เอาไปถลุงในบ่อนจนหมดแล้วอะแกลืมแล้วเหรอ
เออว่า เมื่อเช้าฉันพาแม่ไปด้วยนี่ ถึงว่าลืมอะไรลืมแม่นี่เอง เอาเฮ้ย ฉันก็ใช้เงินไปหมดแล้วนี่ทำไมแม่ไม่กลับมาอีกวะ
นี่แกจะบ้าหรือเปล่า แกเอาแม่แกไปแลกกับเงิน ถ้าแกอยากได้แม่แกคืนมาแกก็ต้องเอาเงินไปแลกกับแม่แกสิ บนโลกเนี่ยไม่มีอะไรได้มาฟรีๆหรอกนะ
แล้วฉันจะหาเงินเป็นแสนเป็นล้านนั้นมาจากไหน ช่างแม่เหอะ
โอ๊ยก็แล้วแต่แกแล้วกัน แต่ฉันบอกเลยนะว่าคนเหยียบขี้ไก่ไม่ฝ่ออย่างแก ขาดแม่ไม่ได้หรอก
เออ โอ้ยเอาอะไรกินดีวะ โอ๊ย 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 กินข้าวประทังชีวิตมาหลายวันแล้ว ไม่ไหวแล้ว แม่
ไอ้อาม โหสภาพ นี่ถ้าไม่มีแม่แกแกอยู่ไม่ได้จริงๆแล้วเนี่ย ฉันไม่เข้าใจเลยว่ะมือตีนแกก็มีครบอะทำไมไม่ไปหางานทำวะ แกมานอนอยู่อย่างเงี้ยเงินมันจะลอยมาหาแกเหรอ
เอมี่ แกก็รู้นี่ว่าฉันเนี่ยเรียนไม่จบ และไปสมัครงานที่ไหนเขาก็ไม่รับ นี่ ฉันไม่รู้เหมือนกันนะว่าฉันจะทำยังไงให้แม่กลับมาเนี่ย จะเอาไงดีวะ
มาถึงขนาดนี้แล้วแกยังคิดไม่ได้อะก็นอนแบบนี้ต่อไปแล้วกัน เอาไปกินประทังชีวิตซะ
เอาไงดีวะ ฉันจะหาใคร มาช่วยให้แม่กลับมาเนี่ย โอ้ยช่างแม่งเลย กินข้าวประทังชีวิตไปก่อนแล้วกัน
ไอ้อาม อยู่ไหนวะ มันไม่เอาเงินมาใช้หนี้กู
ชิบหายแล้ว วันนี้กูมาเพิ่มเท่าไหร่วะ 50,000 ชีวิตกู ที่นี่5 บาทยังไม่มีเลย เอาไงดีวะ หาที่หลบมัน
ทิ้ง
สวยแล้วกู ทีเนี้ย จะได้มีเงินช่วยแม่กลับมาสักที
เจ้าคิดอย่างนั้นจริงๆเหรอ
เฮ้ย พี่
ข้าไม่ใช่ผีหรอก แต่ข้าเป็นเจ้าของแต่นะ เจ้าใช้แต่นั้นไปแล้วหนึ่งครั้ง เหลือโควต้าอีก2 ครั้ง เจ้าจะยอมแลกเพื่อเป่าผู้หญิงคนนี้จริงๆเหรอ
ยอมครับ ผมยอมแลกได้หมดทุกอย่าง อีกอย่างผู้หญิงคนเนี้ย มันเปิดบ่อนการพนัน ถ้ามันหายไปสักคนเนี่ย ก็คงไม่มีใครติดการพนันจนหมดตัวแบบนี้หรอกครับ
ใครที่เข้ามาที่นี่ ก็เล่นการพนันทั้งนั้นแหละ ไม่มีใครบังคับใคร โทษตัวเองดีกว่า ที่ไม่รู้จักพอ เจ้าเคยพลาดไปแล้วครั้งหนึ่ง เจ้าจะยอมพลาดอีกเหรอ
ก็ผมอยากได้แม่กลับมา ผมจะหาเงินเยอะขนาดนั้นมาจากไหนล่ะครับเพื่อให้แม่ผมกลับคืนมาได้อะ
วิธีหาเงินมีตั้งเยอะตั้งแยะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งแต่นี่ แล้วก็ไม่ต้องพึ่งสิ่งที่ผิดกฎหมาย
ผมเข้าใจแล้วครับ
หวังว่าจะคิดได้นะ
เฮ้ย ที่นี่ที่ไหนวะ เฮ้ย แล้วฉันมาอยู่ตรงนี้ได้ยังไงอะ
ทำงานหาเงินด้วยตัวเองแบบเนี้ย มันโคตรน่าภูมิใจเลย
ไอ้อามไอ้อามไอ้อาม ฉันได้ยินมาว่าเถ้าแก่โรงสีอ่ะแกกำลังหาคนงานไปช่วยสีข้าวแกไปสมัครสิ
จริงเหรอวะ แต่ฉันสีข้าวไม่เป็นนะเว้ย
เอาสีไม่เป็นแกก็หัดสิเถ้าแก่เนี่ยเขาชอบคนขยันแล้วก็ตั้งใจทำงาน ฉันเห็นแกเปลี่ยนเป็นคนใหม่แล้วฉันก็เลยอยากจะช่วยแกน่ะ ไปสมัคร
เออ ขอบใจงั้นเดี๋ยวฉันลองดูนะ ผมเอาเงินมาแลกแม่ผมกลับมาครับ ขอให้แม่ผมกลับมาด้วยเถิด
อาม
แม่ แม่กลับมาแล้วแม่ ผมคิดถึงแม่มากเลย
มันเกิดอะไรขึ้นล่ะลูก แม่จำได้ว่าพออามเป่าแต่เนี่ย แม่ก็กลายเป็นเงินไปเลย และหลังจากนั้น แม่ก็จำอะไรไม่ได้อีกเลยลูก
เพราะว่าความโลภของผมเองครับแม่ ผมอยากได้เงิน ผมก็เลยเป่าแต่เนี่ย ให้แม่กลายเป็นเงินครับ
ไม่น่าเชื่อเลยลูก แล้วอาม ช่วยแม่กลับมาได้ยังไงอะลูก
ผมไปทำงาน หาเงินมาแลกแม่ครับ
ฮะ จริงเหรอลูก อามรู้จักหาเงินเองได้แล้ว ไม่ได้กลับไปเล่นการพนันเหมือนเดิม จริงๆเหรอลูก
จริงครับแม่ ที่ผ่านมาเนี่ย ผมรู้ตัวเองแล้วครับ ว่าผมมันไม่เอาไหน ทำให้แม่ลำบากทั้งกาย แล้วก็ใจ แล้วผมก็รู้ด้วยครับ ว่าการที่ไม่มีแม่เนี่ย ผมอยู่ไม่ได้หรอก ผมก็เลยต้องเปลี่ยนแปลงตัวเอง แล้วก็เป็นคนใหม่ครับแม่
แม่ดีใจที่สุดเลยนะลูก ที่ลูกชายของแม่ คิดได้ แม่ต้องขอบคุณเจ้าของแต่ศักดิ์สิทธิ์นั่นจริงๆเลย ท่านเจ้าขา ลูกชายของลูก ก่อแต่นี่เล่นแต่การพนัน เรียนก็ไม่จบ งานการก็ไม่ทำ ลูกจะทำยังไงดีเจ้าคะ
อยากให้ข้าช่วยจริงๆเหรอ
ท่านเทวดา
ข้าช่วยได้นะ แต่อาจจะต้องแลกกับชีวิตเจ้า เจ้าจะยอมไหมล่ะ
โอ้โห เล่นเอาถึงตายเลยเหรอเจ้าคะ
ก็ไม่ถึงกับตายหรอก ถ้าลูกชายเจ้าคิดได้นะ แต่ถ้าคิดไม่ได้เนี่ย ก็แล้วแต่เวรแต่กรรม
ก็ได้เจ้าค่ะ ฉันเชื่อว่า ลูกชายของฉัน เขาต้องคิดได้แน่ๆเจ้าค่ะท่านเทวดา
ได้ งั้นเจ้าก็พาลูกชายของเจ้าเนี่ย มาหาข้าในวันพรุ่งนี้
ได้ค่ะ สาธุ
แบบนี้นี่เอง ตอนผมเป่าแต่ แม่ถึงหายไปแล้วกลายเป็นเงิน
มันน่าจะใช่อะลูก
แม่ครับ มันเป็นเพราะผมเอง แม่ถึงเสี่ยงชีวิตแบบนี้ ผมขอโทษนะครับแม่
แต่แม่ว่า มันคุ้มมากๆเลยนะลูก เพราะมันทำให้ชีวิตของอามของแม่ เปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นจริงๆนะลูก
แม่ครับ ต่อไปเนี่ยผมจะทำงาน เก็บเงินมาดูแลแม่เองนะครับ ผมจะไม่ทำให้แม่ต้องลำบาก หรือว่าเหนื่อยใจกับผมอีก
จ้ะ แม่เชื่อมั่นในตัวของลูกแม่เสมอ แม่รักลูกนะอาม
ผมก็รักแม่ครับ